เราก็ได้ซื้อของมาแล้วนะครับ ที่จะมาเปลี่ยน ปั๊มน้ำกันนะครับ เราก็มาแกะกันเลยนะครับ ช่างดึงถุงให้หน่อยช่าง ดึงถุง นี่ครับของใหม่ ของใหม่สดๆเลย นี่ของเก่าแล้วครับ เราจะออกมาจากถุงให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ สวยงามไหมครับ ของ click i นะครับ ผมจะเบิกมาทั้งชุดอย่างนี้เลยคุ้มกว่าครับ ได้ของใหม่หมดเลย สวยงามเลย เราก็จะมาใส่ตรงนี้กันทั้งชุดเลยนะครับ ป๊าบอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ โอเคครับ